ลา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  ครับแล้วก็สวัสดีกับเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ BNN SPIN คนนี้เอง วันนี้เรามาอยู่กันในหน้าเกม Butterfly Blossom จากค่าย PG นะครับวันนี้ผมมาเล่นที่ playrich นะครับเช่นเคย นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ลากันไปก่อนไม่ใช่ ก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time ยังไงเล่ากลุ่ม bonus time นะครับก็ทำการแจ้งเกมนะครับว่าเกมไหนมันแตกง่ายแตกดีนะครับเป็นเกมที่มีอัตราการจ่ายสูงนะครับคัดสรรมาให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการเข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกด้านล่างนะครับ ตามมาด้วยนะจ๊ะลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกด้านล่างโอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยกับเจ้าผีเสื้อดอกไม้กันดีกว่าไม่ใช่ผีเสื้อดอกไม้ดอกไม้ผีเสื้อ ผีเสื้ออะไรเป็นดอกไม้ <laughs> ไปดูเกมใหม่ดีกว่าว่ามันจะแจกดีไหม เพราะแต่ละครั้งเกมใหม่ PG ไม่ได้เรื่องได้ราวสักเรื่องสักเกมเลย ไปลุยกันดีกว่านะครับไม่เสียเวลาละ เอาทุนมาที่500นะครับเพื่อนๆนะ bet ต่ำสุดอยู่ที่1 บาทเว้ย หุย เอาเรื่องจัด ไปลุยกันดีกว่า เกมนี้ก็น่าจะ3 scatter นะเฮ้ยเดี๋ยว ไวค้างเหรอ เฮ้ยไวค้างว่ะ ผมก็ไม่เคยเล่นนะ ไวค้างแล้วก็เปลี่ยนรูปเหรอ เปลี่ยนเป็นผีเสื้อ เฮ้ย เฮ้ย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  เอาดีๆแต่เอะ อาจจะได้ยินเสียงฝนหน่อยนะฝนมันตก หยุดดิ เฮ้ย เข้าเลย เอาจัด เปลี่ยนเป็นดักแด้เหรอ เปลี่ยนเป็นผีเสื้อ แล้วยังไงต่อ โอ้ยโอ้ย โอ้ มาเพิ่มข้างหลังอีก5น่าสนใจน่าสนใจมาก อุ้ยได้ฟรีเพิ่มว่ะ โอ้ย โอ้ยอยู่ข้างบนเมื่อกี้ วายสวยๆไปจ้ะ ดอกอัญชันเหรอเออไม่ใช่กล้วยไม้ อุ้ยวายสวยโคตร โอ้ย สวยๆไปฮะ เป็นผีเสื้อมาเพิ่มครับอีก15เป็น35มีตัวเข้าไหม ยังได้อยู่ระยะนี้ไว้ถึงไหมเอาถึงเว้ยเฮ้ยข้างบนมาอีกมาเติมอีกข้างบนมาเติมอีก เฮ้ย คูณ40ไอ้เหี้ยเข้าว่ะ380 50 10 50คูณ19 975เอาฝนตก ไอ้เหี้ย อุ้ยเกมแม่งเอาจัดอ่ะ หลอมๆไหมจ้ะ <laughs> โอ้แต่เกมสวยอะเกมทำดีมากเลยอะ ทำภาพสวยมากเลย ชอบอะ อีกหมุนหนึ่ง ได้ไหมเพื่อนได้ว่ะ คูณ55จะได้ไหม โอ้โห เสียดายอ่ะ แต่ไม่เป็นไร หมดที่ 1,709 บาท เริ่มต้นได้ดี เริ่มต้นได้ดีเลยทีเดียวโอ้ ไปเดี๋ยวเราไปต่อเลย เริ่มได้ดีมาก เกมมัน20 รายนะเพื่อนนะ รายการจ่ายมันอะ ซึ่งมันน้อยมากนะครับ น้อยจริง น้อยไปด้วย สัก30แล้วกัน ดอกทิวลิปสีม่วงอ่ะ สีม่วงหรือสีน้ำเงินวะ <laughs> เฮ้ยแต่เกมสวยอะชอบอะดูดิพอมันตกลงมาดอกไม้มันบานด้วยนะเพื่อนนะดูดิปั๊บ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  น่ะ เฮ้ย ดอกกุหลาบก็มีอะ แมกไม้นานาพันธุ์ กับผีเสื้อแสนสวย20แล้วกันไม่ไหว50 <laughs> โอ้ย5แถวสวยๆไปฮะ5แถว5ตัวเหมือน ยังไง scatter อยู่ข้างบน มาขวางรายการจ่ายเพื่ออะไรเนี่ย ยังไงเพื่อนไหลๆไหมไหลๆไป ไหลๆไปนั่นแหละวายตกมาอีกตัวหนึ่งยังได้อยู่จังหวะนี้ยังได้อยู่4คูณ10 40ยังได้ดอกสีชมพูอยู่เป็น20 บาท ยังได้ดอก clover อยู่คูณ15แล้ว2คูณ15เป็น30ต่อดาวกระจายหรือเปล่า75 บาทหุ้ย ไหลดีนะ Autopilot ไปก่อน <laughs> Autopilot เฮ้ย ไม่มีตัวเข้าอ่ะ เกมทำสวยมากเลยอ่ะ ดอก clover อุ้ยดอกบัวสีชมพูอ่ะสวยจัง ดอกทิวลิปอ่ะอันนั้นดอกอะไรไม่รู้อ่ะ มันเรียกดอกอะไรอ่ะเพื่อน ฝนตกด้วยอ่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะเพื่อนนะช่วงนี้พายุเข้าบ่อยนะ อุ้ย ค่อยๆไปนะครับเพื่อนนะ อย่าไปรีบไปร้อนเล่นมันนะสล็อตนะ มันเป็นเกมที่เล่นแบบเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆหมุนไปนะ มันเป็นเทอร์โบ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 เรียบร้อยนะหมดเลย <laughs> สักหน่อยเซสักหน่อยเซ แล้วดูจะเงียบๆ ยังไงเพื่อนยังมีตัวไหลไหมไม่มีอ่ะ ดนตรีมันชวนฝันมากเลยอ่ะมันอยู่แบบ ในป่า เขาเรียกป่าอะไรนะ ป่าที่มันเป็นเหมือนสวงสวรรค์นะมีแต่ดอกไม้อะไรเงี้ย เหมือนในเทพนิยายอ่ะ บ่นอะไรวะเนี่ย <laughs> เกมมันเฉยๆไง มันก็เลยหาอะไรคุยไปเรื่อย มันไม่มีตื่นเต้นเลย โอ้ย วายน่าจะมาอยู่ข้างหน้าหน่อยนะยังได้อยู่เฮ้ยวายล่วงว่ะ ยังได้วายอยู่จ้าจังหวะนี้จ้า ดอกกุหลาบไปครับ400จังหวะนี้ ไหลไป ยังได้อยู่ครับ โบ๊ะเข้าไป400 <laughs> นี่ขึ้นลงๆนะเงินนะ อุ้ยสวยมากลายสวยมาก วายอีก2แบบนี้ชอบเลยวายแบบนี้ชอบเลย สวยๆไป โบ๊ะเข้าไป540 บิ๊กบินไปฮะ830โบ วายมันค้างอ่ะผมชอบตรงนี้แหละ คือหมุนธรรมดามันก็ค้างไง ถ้าจังหวะดีๆได้ก็แตกนอกไปเลย แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ เล่นได้แล้วก็ ให้เลิกเลยนะครับ อย่าตามแบบผมนะ มันมีความเสี่ยงนะครับเพื่อนนะ เอานิดหน่อยแล้วก็พอแล้วนะเอามา500บวกไป 2,000 กว่านี่ก็ถอนได้แล้ว โอ้รออะไรกัน เล่นกันอยู่ได้ ต่อมาใช้เงินใช้ทองกันบ้างนะ เก็บไว้เล่นกันอย่างเดียวเลย นี่ไงขอหน่อยข้างบนข้างเอ้ย เข้าเลย เบาซะเยอะเชียว ไหลได้ไหมไหวลงมาไหมอุ้ยไหลไม่ได้อ่ะ มันต้องไหวแบบนี้สวยๆวายสวยมาก ได้ไหมคูณ25ได้นะครับ โบ๊ะ very good โบ บิ๊กวินไป 1,300 นะครับเหลืออีก4หมุนมันเพื่อนมา อุ้ยไว ต้องไวแบบนี้ นี่แหละมาเพิ่มอีก1ตัว scatter มาไหม ได้ไหม โอ้ยไม่ได้อ่ะ โอ้ ผมนี่อย่างชอบเลยอ่ะวายแบบเนี้ย <laughs> คูณ45แล้ว ได้อยู่ โป๊ะ ได้อีก โป๊ะ ได้อีก โป๊ะ <laughs> เฮ้ย จะหมื่นแล้วนะ หมื่นอีกแล้วเหรอ 2,364 นะครับ หมุนสุดท้าย เฮ้ยไปอยู่แรงหลังอ่ะ เฮ้ยได้นี่อย่างเงี้ย ใช่ปะ ว่าไปแล้ว2เพื่อ <laughs> 10 4 80นะครับ มาดีนะมาดีเลยอะ รักเลยอ่ะ รักป่ารักภูเขารักเราด้วยเปล่า ค่อยๆตัดตอนไปก่อนนั้นเพื่อนนะ ถ้าสายเล่นหนักนะก็ตามผมไม่ได้เลยนะค่อยๆตัดตอนไปนะเพื่อนๆนะไม่ต้องรีบเล่นนะ ผมจะย้ำตลอดนะว่าอย่ารีบเล่นนะ จะกระซิบทำไมวะ <laughs> อย่ารีบเล่นนะครับค่อยๆไปนะครับให้เกมมันได้มีความปรับสมดุลของมันก่อน ปรับสมดุลแดกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับแต่ปรับสมดุลแน่นอนต้องปรับหน้ากระดานอะไรประมาณนี้นะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเล่นมานะ ไม่ใช่ว่ากดอีกทีนึงเข้าเลยอีกทีนึงเข้าเลยไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่แล้ว นะจ๊ะ มันมีขึ้นมีลงนั้นเพื่อน แต่มันจะอยู่ยาวนานกี่ชั่วโมง ไม่มีใครรู้ แต่อยู่ในกลุ่มผมบอก ยังไง ตะเอะ อ่ะฮะ <laughs> นึกจะลงก็ลงเฮ้ย ไอ้เหี้ยเป็น50ด้วย ขอ10,000 10,000เดียว โอ้ ยสวยจัด ยังได้อยู่ครับโบ๊ะเข้าไป150 1,177นะครับเหลืออีก6หมุนนะ ถึงไหมหมื่นอะ เอางี้ดีกว่า หลายๆไปจ้า คอมโบมันดีมากเลยนะเพื่อนนะเฮ้ย ได้ฟรีเพิ่มอีก3นะครับ อย่าเพิ่งยังก่อน เอ้ยยังก่อน โอ้โห ไม่ถึงอ่ะ 2,130 บาทนะครับ เบ็ด50นะ ไม่ถึงหมื่นอ่ะเพื่อนๆ <laughs> ขอถึงหมื่นเลิกโอเค จริงๆ ถึงหมื่นเลิกเลย ในกลุ่มโบนัสก็สามารถพูดคุยกันได้นะเพื่อนๆนะถามเทคนิคกันได้นะครับว่าเกมไหนมันมาไม่มาอะไรเงี้ยเกมไหนมันกดอะไรยังไง นะมันก็เหมือนเป็นกลุ่มพูดคุยปกตินะครับ แจ้งวันหนึ่ง3 4 5 รอบนะ6 7 รอบนะ ฮะถึงปะวะ <laughs> 5 6 รอบอะมีแน่ๆ อย่าหาเล่นเด้อเบ็ดร้อยนะ เฮ้ยเฮ้ยขอแหละกูขอแหละไอ้เหี้ย เฮ้ยโคตรเอา ไป โอ้ จะถึงไหมเอางี้ดีกว่า10,000อะ แต่น่าจะถึง นะครับน่าจะถึงแน่นอน ถ้าเกมมาทรงเนี้ยทรงจ่ายตั้งแต่ต้นเนี่ย เอ้ยบวกอีก3เฮีย โอ้ยบวกอีก3อ่ะ เฮ้ยบวกอีก3ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เอาหน่อยเพื่อนเพิ่ง700เองเนี่ย จ่ายหน่อย โอ้โหดูดิมันอยู่ข้างบนอีก2ตัวถ้าลงมาก็บวกอีก10 10ปะวะไม่รู้8มั้ง เฮ้ยยังได้อยู่อุ้ย อุ้ยวายโคตรสวย แบบนี้ที่ต้องการเลย35ไอ้เหี้ย60คูณ35 2,100 65คูณ35 2,200 ไอ้เหี้ยของหมื่นเดียว มึงให้กูไม่หมื่นนึง <laughs> เฮ้ย โคตรเอา เฮ้ย 9,250โอ้โหยังเหลืออีก4หมุนนะเนี่ย โอ้40โอ้ย 4,200ไอ้เหี้ย25โอ้ย 1,000 45 50 10 2,200ไอ้เหี้ยแตกหมื่นอีกแล้วกู เฮ้ย เหี้ยเกมโคตรดีอ่ะ อึ้ง เหี้ยแม่งไหลโคตรดี ดีจริง คูณ50ได้ไหมเนี่ย โอ้ย เฮียถ้าได้นะมึงเฮ้ย โอ้ยว้าวไป 21,165 บาท.00 สตังค์ เลิก เอาทุนมาที่500นะครับบวกกลับไปที่ 28,203 บาท.74 สตังค์ ไอ้เหี้ย เกมดีจัด นะครับ Butterfly Blossom นะ คำใดวาจาใดที่ไม่สุภาพนะต้องกราบขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการเข้ากลุ่ม Bonus Time นะครับก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยมันมีแจ้งเวลาไงนี่ผมเล่นตามเวลาเลยนะ เขาแจ้งมา ตามเข้ามาเลย นะครับแม่งสุดจัดเกมใหม่ PG นะครับสุดยอดเฮ้ย โอเค นะครับก็เล่นอย่างมีสตินะครับเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้ผม BNN SPIN ต้องลาไปก่อนแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า ปะลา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 ปะลาลาปะลาปะลาปะลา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  โคตรดีเลยแม่